สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าอาวอาสู่คู่ทุกคน ผมทวีคนเดิมนะครับพี่น้องเมื่อนี้ถือโอกาสลงเลขของอาจารย์วังน้ำเย็นนะครับ ในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับอาจารย์วังน้ำเย็นลงในช่องทวีคนเดิมเป็นครั้งที่สองพี่น้องนะครับ ให้พี่ให้น้องที่เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนเพิ่นสีมาตัวใดฝากพี่น้องสุขุทุกคนนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับซอยเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานช่องน้อยๆช่องนี้นะมีได้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคนพี่น้องนะครับซอยผักซอยดันให้ลูกให้หลานนำแน่พี่น้องนะครับ บรรยากาศอยู่ภายในบริเวณวัดนะครับถือโอกาสถ่ายทำนะครับในบริเวณวัดแล้วก็เบิ่งตัวเลขของอาจารย์วังน้ำเย็นไปพร้อมนะครับจาก8 นาทีพี่น้องนะครับบ่โดนดอกพี่น้องเนาะเอาไม่อยากเว้าหลายดอกพี่น้องนะครับบ่อยากเว้าหลายอยากเว้าหน่อยๆนะครับ ฝากถึงพี่น้อง FC เด้อนะครับเข้ามาแล้วพี่น้องก็อดสมอดสาเบิ่งจักเล็กจักน้อยนะครับพ่อให้มันได้เบิ่งตัวเลขนำกันให้มันจบพี่น้องถ้าเบิ่งบ่จบพี่น้องบ่เห็นตัวเลขเด้อพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องเบิ่งเลี่ยนไปเลี่ยนมาพี่น้องก็จะข้ามตัวเลขนะครับว่าแอดเว้าอีหยังพี่น้องก็สิบ่ได้ยินนำกันนะครับกรุณาพี่น้องซอยเบิ่งให้มันจบไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งมาชม ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องนะครับมาฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคนพี่น้องนะครับซอยเปิดกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานนำพี่น้องนะครับเอาฝากพี่ฝากน้องนั่นแหละนะครับขอคอหอยขอแขนน้ำพี่น้ำน้องคือเก่านะครับ เป็นยังไงกะขอบบุญขอบคุณสิน้อยสิหลายก็ขอบคุณคือเก่าพี่น้องเด้อทางมาให้พี่น้องเบิ่งนี่คืองวดก่อนนะครับ หลักฐานเก่านะครับ นี่คือหลักฐานเก่าของอาจารย์วังน้ำเย็นได้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นให้มาเลขของเพิ่นเป็นเลขสูตรพี่น้องเข้าทุกงวดปังทุกงวดพี่น้องเพิ่นว่านะครับเนี่ยสมมติเอามาลงเพิ่นก็ไล่มาบอกอยู่ว่าเอาไว้จะเบิ่งก็ได้ดอกแอดบ่ต้องลงก็ได้เพราะว่าให้ไปคนนึงมันหลุดเพิ่นว่านะครับแอดก็เลยถือโอกาสลงเลยพี่น้องนะเพิ่นส่งมาให้ก็เลยถือโอกาสลงไปเลยเลขอยู่3ชุด3หางเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดนี้3ชุด3หางงวดที่ผ่านมา6ชุด6หางพี่น้องนะครับเพิ่นให้เรียน7กับ2 1กับ6พี่น้องในตารางพี่น้องเนาะมาแต่6พี่น้องนะครับ พี่น้องเนาะเบิ้งแล้วก็แคปหน้าจอพร้อมกันเด้อบัดนี้พี่น้องนะครับผมจะให้พี่น้องเบิ้ง ว่าตัวจริงงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2566 พี่น้อง นะครับนี่คือ1พฤศจิกายน 2566 พี่น้อง นะครับเลขอาจารย์ วังน้ำเย็นพี่น้องมันปล่อยต่อหวด ในตารางก็คือ9 4แล้วก็4 9พี่น้องมี9มี4มี4มี9นะครับในตารางเลยพี่น้องเด้อ เลขในตารางมี4มี9แสดงว่าเด่น4เด่น9พี่น้อง นะครับจับคู่ ตัวเด่นตัววิ่งเพิ่นก็คือ0กับ6พี่น้อง0กับ6เอา จับคู่4994 99และ44พี่น้อง นะครับ เอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้องชวนกันผมก็งงอยู่คือกันล่ะพี่น้อง นะครับเพิ่นเขียนมาแบบนี้ผมก็เขียนตามเพิ่นพี่น้องเนาะ อาจารย์วังน้ำเย็นนะครับปล่อยต่องวดพี่น้องในตารางมี4กับ9เลขวิ่งมี0กับ6นะครับจับคู่4994แล้วก็99แล้วก็44พี่น้อง นะครับ4ชุด4หางเด้อพี่น้องเด้อ มักค่อยจัดขัดค่อยผ่านพี่น้อง บ่มักให้พี่น้องเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้องเนาะ เอาผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้อง นะครับว่าสามารถที่รับรู้ได้คือกันว่าเลขที่ออกตัวใด นะครับเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องแฟนช่อง ให้ได้ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งกัน นะครับ พิจารณาเบิ่งให้ดีเงินในกระเป๋าของพี่ของน้อง บ่มีผู้ใดสามารถที่จะไปจกเอาเงินในกระเป๋าของพี่ของน้องไปซื้อได้ นอกจากพี่น้องจะตัดสินใจเองพี่น้องนะครับ เป็นเพียงแนวทางให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพิจารณาเบิ่งคักๆสำหรับแนวทางของอาจารย์วังน้ำเย็นพี่น้องนะครับ พี่น้องพิจารณาเอาผมก็เขียนตามที่เพิ่นเขียนมาล่ะพี่น้องนะครับ เพิ่นเขียนมาแบบนี้ เขียนตามเพิ่นแบบนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นส่งมาให้ทางไลน์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาวิ่ง0กับ6นะครับจับคู่บ่มี0บ่มี6บาทนี่พี่น้อง นะครับ เอาถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคน นะครับ ขอพี่น้องเฮงๆปังๆเด้อก่อนประจำวันที่1พฤศจิกายน 2566 พี่น้อง นะครับคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง นะครับร่ำรวยเงินทองสุขุทุกคนพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องสายบุญสุขุทุกคนเด้อ นะครับเมื่อเช้านี้ก็คุยคุณแม่ วี ละวัน ทางกทม นะครับ ทางกทมเพิ่นโอนเงินผ่านช่อง YouTube ทวีคนเดิม เอาไปให้คุณพ่อคนพิการ นะครับไปซื้ออยู่ซื้อกินว่าซั่นนะครับเอามาให้แอดเป็นผู้บริหารเอาเด้อซื้อหยังก็ซื้อโลดไปให้เพิ่นกินน้ำแน่สันว่าเพิ่นร่วมเฮ็ดบุญน้ำพ่อคนพิการหรือว่าคุณพ่อสมคนพิการทางบ้านห้วยเตย นะครับ500 บาทนะครับขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ วิลาวันพี่น้องวิลาวันบ่วิลาวันพี่น้องถ้าจำบ่ผิดก็คุณแม่วิ ลาวันพี่น้องเนาะ ทาง พระรามสามพี่น้องนะครับถ้าผมจำบ่ผิด นะครับเพิ่นก็ร่วมทำบุญ นำคุณพ่อคนพิการครั้งนี้500 บาท นะครับขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อนะครับความเจ็บอย่าจะได้ความไข้อย่าจะได้มีมาเฮงๆปังๆนะครับ เฮ็ดหยังกะบ่พอขึ้นก็ให้ได้ขึ้น ให้ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์อายุมั่นขวัญยืนนะครับอยู่น้ำลูกน้ำหลานไปหลายๆปี นะครับ เอา ให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งนั่นแหละพี่น้องนะครับสำหรับคุณแม่วิราวันทางพระราสามเพิ่นโอนมาซอยคุณพ่อคนพิการ นะครับตอนแรกผมจะซื้อกับข้าวไปให้เพิ่นได้พี่น้องเด้อนะครับเอาถ่ายคลิปแล้วจะขอยุติคลิปของ อาจารย์วังน้ำเย็นไว้เพียงแค่นี้พี่น้องนะครับ1 พฤศจิกายน 2566 พี่น้องเลขในตารางมี4กับ9มี4กับ9 9กับ4พี่น้องนะครับเลขวิ่งมี0กับ6นะครับจับคู่ 9 4 4 9 99 และ 44ได้พี่น้องเด้อ3ชุด3หางเน้นๆแข็งๆฝากพี่ฝากน้องสู้ขู่สุกนมักค่อยจัดขัดค่อยพานช่องทางผมเป็นเพียงแนวทางบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณลูกหลานสู้ขู่สุคนขอบคุณลุงป้าเอาอาขอบคุณตายายขอบคุณ FC ทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าทั้งฮ่องกงทั้งสวีเดนทั้งเกาหลีใต้ทั้งอังกฤษนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทางกรุงเทพขอบคุณ FC นะครับจังหวัดมหาสารคาม สู้ขู่สุคนนะครับที่ให้ความหักความแพงช่องน้อยๆช่องนี้โดยดีมาตลอดสู้ขู่ทุกคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้พี่น้องสวัสดีครับ